เผื่อคลิปนี้จะเป็นวิทยาทานให้ใครหลาย ๆ คนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะไป common rail หรือปั๊มสายดี หรือว่าถ้าจะโดดจาก พี สิบเอ็ด เนี่ยที่เป็นปั๊มสายเนี่ยมาโดดไปเป็น common rail ดีไหมนะก็ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มสายเองนะครับก็จะเป็น common rail กล่องหนากล่องบาง ก็วางได้หมดในบล็อกเล็ก ๆ ที่เป็น เจ โอ หรือจะเป็น เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ก็คือ เอ็ม สิบ ซี นะครับก็ใส่แท่นเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เกียร์ใช้เกียร์เก่าคลาสสิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็มาฟังเสียงกันว่ามันจะลั่นขนาดไหนเติม ตรงคอนเซ็ปต์ของเราครับไร้ไอและควันแต่สภาพเครื่องเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสวยและสดนะครับไม่มีไออยู่แล้วนะครับแล้วเรามาดูตัวปั๊มลมกันว่า ปั๊มลมเนี่ย แรงหรือเปล่า แรงนะครับ ค่อนข้างแรงมากเลยนะ ก็ จบไปตัวนี้คือผมใช้เป็นชุดติดของตัวเจ้ากล่องบางแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของสามสิบแปดเนี่ยจะเป็นกล่องสีดำและเป็นปลั๊กสไลด์นะครับก็ตัวนี้เป็นชุดติดผมเชื่อว่าเอาไปวายสายแบบเต็มระบบเนี่ยเสียงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้แค่เหมือนว่าบังคับการติดเครื่องกันเฉยๆก็ยังไม่ได้ครบระบบอะไรเนาะ